สวัสดียามบ่ายแก่ๆนะครับ วันนี้จะมาดูการเปลี่ยนแปลงของที่ไร่ภูสวรรค์นะครับ มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้าง นี่เลยครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยแหละครับนี่ วันนี้ทำการถมดินนะครับ ถมไปทั้งหมดจำนวน 12 เที่ยว เนี่ยนะครับ ก็จะเน้นในเรื่องของทางเข้าบ้านก่อน นู่นครับยาวไปถึงนู่นเลย ถึงโรงเล้าไก่ในอนาคตนะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้นะครับที่เห็นอยู่เนี่ยนี่ที่ชี้ไปทางเนี้ยมีโครงการที่จะทำโรงเรือนเพาะชำต้นกล้าต้นไม้ ก็ต้องคอยดูกันแล้วครับ คอยติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าที่นี่ตั้งใจว่าจะทำศูนย์ทางด้านเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาทางด้านการเกษตรเนี่ยหรือเป็นแปลงวิจัยเป็นศูนย์วิจัยอะไรเนี่ยประมาณสัก60ฐานนะครับอันนี้ครับดินที่ถมวันนี้รวมๆทั้งหมด12เที่ยวรถนะครับ <coughs> ถมค่อนข้างที่จะสูงเลยเกือบระดับเอวนะครับ ครับ ปรับขอบบ่อ บ่อนี้จะเป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับ เดี๋ยวจะให้ชมรูปช้างในบ่อที่เห็นอยู่นะครับรูปช้าง ธรรมชาติสร้างให้มา <laughs> ที่จริงตอนแรกเอาแบ็คโฮมาขุดแล้วล่ะครับพอขุดไม่ขึ้นก็เลยไว้เลยเอาทำไปทำมาดูไปดูมาเป็นช้างนี่นาดูออกกันหรือเปล่าครับเนี่ยอันนั้นส่วนหัวอันนี้ส่วนลำตัว <laughs> ก็เอาสภาพตามนี้เลย แล้วเดี๋ยวก็จะมีน้ำพุตรงกลางบ่อ งานไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่ครับเหตุผลเพราะว่าเนื่องจากว่าทำคนเดียวจริงๆนะครับ ลงทุนลงแรงด้วยสองมือตัวเองเนี่ยแหละจะได้ขนาดนี้เนี่ยนะครับต้องใช้ความมุ่งมั่นอย่างสูงเลย <coughs> อันนี้เป็นบ่อเลี้ยงกุ้งบ่อเลี้ยงปลาโครงการจะยาวไปถึงถนนนู่นนะครับทั้งหมดประมาณ10บ่อ หากไม่มีความมุ่งมั่นจริงๆแล้วนะครับ ด้วยสองมือของเราเองเนี่ย มันจะสร้าง บริเวณไร่ทั้งหมดนี่ให้มันจบ ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยาก เราเดินตามรอยพ่อหลวงของเรานะครับ เศรษฐกิจพอเพียง ที่ดินผืนนี้เรา ไม่ได้เช่าเป็นที่ดินของเราเอง เพราะฉะนั้น เวลาในการสร้างในการทำ ก็เลยไม่จำกัด เวลาไม่ได้มาเป็นตัวเร่งให้เราที่จะสร้างเพื่อที่จะ ไปขยายผลทางด้านเศรษฐกิจ หรือจะได้ผลประโยชน์คืนกลับมาจากสิ่งที่เราสร้างนะครับ เวลา ที่เราสร้างเนี่ย เราก็ใช้สติและสมาธิ <coughs> ฝึกปฏิบัติธรรมโดยการทำสมาธิในเวลาที่ทำงานไปด้วยในตัวเลยนะครับ ถ้าทำได้อย่างเงี้ยเวลาอันนี้จะมีคุณค่ามหาศาลเลย แปลงผักเพอร์มาคัลเจอร์ในตอนนี้ได้เริ่มเห็นผล แล้วรู้สึกว่าโอเค ดีมากๆนะครับ นี่ผักสลัด กรีนคอส ตอนนี้กำลังโตอีกสักอาทิตย์หนึ่งก็ได้ที่ละ ลองทานดูแล้วครับ ไม่ขม โตง่าย ที่จริงผักสลัดนั้นปลูกยากมากในระบบดินนะครับ เรา จะแนะนำสมาชิกใหม่ของไร่นะครับ เพิ่งได้มาหมาดๆเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนี่เอง ฮ่าฮ่า จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ฮ่า เป็ดน้อยน่ารัก เห็นไหมครับ นั่นน่ะ เป็ดไล่ทุ่งครับ หรือเป็ดไข่นี่เอง เลี้ยงแบบโล่งๆอย่างนี้เลย ตอนกลางคืนก็เอาเข้ากรงนะครับ จ๊ะเอ๋ก่อน จ๊ะเอ๋ ไอตัวเล็กดูอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่คิดว่ามันคงจะรอดอยู่ <coughs> สวนหย่อมที่ฝึกทำเอาไว้นะครับ มือใหม่สมัครเล่นจริงๆเลย มาดูจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอีกทีนะครับ เป็นเยอะเลย อย่างที่บอกกันนะครับ ทำด้วยสองมือของตัวเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อย และเห็นผลช้ามากเลย ความเด็ดเดี่ยวและความมุ่งมั่นเท่านั้นนะครับ ที่จะทำให้เราฝ่าฟันทำให้สำเร็จและลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ห้องน้ำนะครับ ที่จริงไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับ เนี่ย ทั้งตั้งเสาก่ออิฐเทปูนติดตั้งสุขภัณฑ์ พอทำไปทำมาเราก็เพิ่งจะรู้ว่า อ๋อ ที่แท้เราก็ทำได้นะครับ ใครที่กำลังคิดทำอยู่แล้วพอมีกำลังทรัพย์หน่อยเนี่ย ทำแล้วเห็นผลไวก็น่าจะสบายใจมากกว่านี้นะครับ ส่วนใครที่กำลังทรัพย์ไม่พอหรือจะเดินตามรอยเสด็จพ่อ ก็ลองทำดูนะครับ ทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจดู ค่อยๆทำไป ความสุขมันก็จะได้คนละแบบกัน อันนี้เราก็จะได้ความสุขจากการที่เราได้ลงมือทำ แล้วเมื่องานออกมาสำเร็จ เราก็จะได้ชื่นชมตัวเราเองว่า อ๋อ ทั้งหมดนี่เหรอ เราทำด้วยมือตัวเองทั้งนั้นเลยนะครับ ต้นไม้ ต้องคอยติดตามไปดูครับว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นมาบ้างนะครับ ก็จะลงอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็อยากให้ช่วยกันมีอะไรที่จะแนะนำหรือจะบอกกล่าวว่าให้งานอะไรมันดีขึ้นหรือพัฒนาขึ้นหรือเร็วขึ้นนะครับ ครั้งหน้าเราก็จะมาติดตามความคืบหน้าของงานแต่ละงานต่อนะครับ วันนี้เนี่ยต้องขอตัวก่อนแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจ ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม